สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมร้านมนชัยการค้านะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ เป็นเตียงนอนหวายแท้นะครับ เตียงนอนหวายแท้ของร้านมนชัยการค้านะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวให้กล้องขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นชัดเจนนะครับสำหรับเตียงนอนหวายแท้นะครับ ของร้านมนชัยการค้าของเรานะครับ เป็นงานทำมือนะครับทุกขั้นตอนนะครับ เป็นงานจากช่างชาวบ้านทำมือทุกขั้นตอนนะครับ เราไม่ได้ผ่านเครื่องจักรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์พื้นฐานพวกมีดพวกค้อนอะไรทั่วไปนะครับ ไม่ได้ผ่านขั้นตอนที่จะทำให้เกิด ประสิทธิภาพของหวายลดลง อย่างเช่นการฟอกหวายอย่างเงี้ยเราเราไม่ได้ทำนะครับ ของเราเป็นช่างชาวบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติ เป็นหวายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอในสองขนาดมาตรฐานของทางร้านนะครับ ตัวขวาสุดนะครับ หรือว่าซ้ายมือของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขนาดจัมโบ้นะครับ เป็นขนาดจัมโบ้นะครับ ตัวถัดมาตัวนี้นะครับ เป็นขนาดใหญ่พิเศษนะครับ เป็นขนาดใหญ่พิเศษ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นขนาดใหญ่พิเศษนะครับจัมโบ้นะครับ แล้วก็ใหญ่พิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวจัมโบ้กับตัวใหญ่พิเศษเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ มาดูตัวจัมโบ้ก่อนเลยนะครับ มาดูตัวจัมโบ้นะครับ มาดูใกล้ๆได้เลยนะครับ ตัวสานนะครับทำจากหวายแท้นะครับ ตัวสานทำจากหวายแท้ นะครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ขึ้นโครงด้วยหวายนะครับ เหลาด้วยมีดนะครับ ไม่มีเครื่องทุ่นแรงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราทำจากช่างชาวบ้านนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นส่วนโค้งของส่วนหัวนะครับ เอกลักษณ์ของเตียงนอนหวายของร้านมนชัยการค้าก็คือส่วนหัวเนี่ยจะเป็นสองชิ้นนะครับต่อกันนะครับ ชิ้นที่หนึ่งก็จะเป็นชิ้นที่โค้งๆตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นชิ้นเล็กนะครับ ที่จะมาต่อตรงนี้เป็นส่วนหัวนะครับทีนี้เรามาดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับจะมี คานรับน้ำหนักอยู่สามคานนะครับ เดี๋ยวผมยกวางตรงนี้ให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ นะครับ ด้านล่างจะมีคานรับน้ำหนักอยู่สามคานนะครับ คานที่หนึ่งคานที่สองแล้วก็คานที่สามนะครับ แล้วก็จะมีโครงสร้างหวายที่ใส่เอาไว้เนี่ยเพื่อที่จะรับน้ำหนักของลูกค้าเวลาที่นอนพักผ่อน นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวจัมโบ้ที่ทนทาน นะครับ มีคานรับน้ำหนักด้านล่างสามคาน เห็นไหมครับ ด้านล่างจะเป็นหวายแท้ทุกชิ้นส่วนนะครับ ตัวพื้นหวายที่สานเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดความสามารถยืดหยุ่นได้นะครับ เขาเรียกว่าทำให้เกิดความยืดหยุ่นได้ เพราะฉะนั้นก็เวลานอนเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะไม่ต้องใช้พวกฟูกหรืออะไรรองนอนนะครับ เพราะว่า มันทำให้ช่วยระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็มันทำให้เกิดความยืดหยุ่นในตัวธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับถ้าเราไปนอนเอาฟูกมาปูรองนอนเนี่ยมันก็เหมือนกับเราซื้อเตียงไม้ธรรมดานะครับแล้วก็เอาฟูกไปรองนอน นะครับอันนี้ก็อยากจะให้ได้ผิวสัมผัสของหวายธรรมชาติหวายแท้นะครับตัวนี้เป็นตัวสานนะครับจากหวายแท้เลยนะครับอันนี้คือตัวจัมโบ้ นะครับคานรับน้ำหนักด้านล่างสามคานเดี๋ยวเรามาดู ขนาดของมันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับความยาวจากหัวนะครับ จากหัวมาเลยนะครับ นะครับจากหัวมาเลยนะครับมาจนถึงปลายเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับบวกลบเพราะว่าขนาดของหวายตรงนี้อาจจะมีผลนะครับเส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับนี่ครับชัดเจนนะครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบนี่แหละครับ นะครับอันนี้คือความยาวนะครับเพราะฉะนั้นคนที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนอนได้สบายครับนะครับสูงเกินหนึ่งร้อยแปดสิบก็นอนได้สบาย นะครับความกว้างนะครับความกว้างนะครับ นี่ครับ หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ความกว้างของอ ตัวที่เราจะนอนเนี่ยนะครับหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับเดี๋ยวกล้องซูมออกไปนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับก็คือบริเวณที่เราจะนอนเนี่ยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับแต่ส่วนด้านบนก็จะกว้างขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับส่วนด้านบนก็จะกว้างขึ้นมาอีกนิดนึงครับเห็นนะครับส่วนด้านบนจะอยู่ที่เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับเจ็ดสิบเซนติเมตร นะครับ ก็ความสูงจากพื้นนะครับ สองตัวนี้ความสูงจากพื้นเท่ากันนะครับจัมโบ้กับใหญ่พิเศษเนี่ยความสูงจากพื้นเท่ากันนะครับความสูงจากพื้นด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ เอ่อสี่สิบห้าโดยประมาณนะครับบวกลบนะครับ สี่สิบห้าบวกลบนะครับ นะครับก็เป็น ขนาดของตัวขนาดจัมโบ้นะครับอันนี้เป็นตัวจัมโบ้ครับตัวนี้ก็ขายดีมากครับ นะครับตัวนี้ขายดีมาก นะครับมาดูตัวต่อไปครับตัวนี้ใหญ่พิเศษนะครับ ใหญ่พิเศษนะครับตัวนี้ที่บอกว่าใหญ่พิเศษก็คือหนึ่งเนี่ยขนาดใหญ่ขึ้นนะครับลูกค้าครับขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เป็นหวายชนิดที่หายากมากในป่าลึกนะครับอันนี้เป็นหวายแท้นะครับที่หายากมากๆในป่าลึกนะครับก็นานๆถึงจะได้หวายมาทำนะครับตัวนี้ เอ่อเป็นหวายสานในรูปแบบเดียวกันเลยกับตัวขนาดจัมโบ้นะครับแต่แตกต่างกันที่หนึ่งก็คือชนิดของหวายนะครับแล้วก็สองก็คือขนาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูมาดูขนาดก่อนนะครับมาดูขนาดนะครับ ความยาวนะครับความยาวจากหัวมาเลยนะครับ สองเมตรนะครับ สองเมตรนะครับตัวจัมโบ้นี่แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับอันนี้ก็จะยาวขึ้นมาอีกสิบเซนติเมตรนะครับก็สองเมตรนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างของลำตัวที่นอนเนี่ยนะครับเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างของลำตัวด้านบนนะครับนี่ครับ อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร นะครับประมาณเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับอ่าเดี๋ยวกล้องซูมถอยไปนิดนึงนะครับ ทั้งหมดนี่ยาวสองเมตรนะครับยาวสองเมตรนะครับ ลำตัวตรงนี้นะครับเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับตรงนี้เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้จะกว้างขึ้นมาอีกหน่อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับทีนี้ทีเด็ดที่บอกว่าพิเศษเนี่ยอยู่ที่โครงสร้างรับน้ำหนักด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่าลืมบอกน้ำหนักนะครับตัวจัมโบ้เนี่ยจะหนักอยู่ที่ประมาณเก้ากิโลกรัมนะครับเก้ากิโลกรัมนะครับตัวนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสิบสามกิโลกรัมนะครับเพราะว่าหวายต่างชนิดกันก็จะมีความหนักเบาต่างกันไปด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเทียบโครงสร้างด้านล่าง นะครับให้ดูเลยนะครับจะได้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าตัวใหญ่พิเศษเนี่ยนะครับโครงสร้างเป็นยังไง นะครับพิเศษยังไง นะครับตัวนี้นะครับนี่ด้านล่างนะครับ อันนี้คือแบบ จัมโบ้ อ่าเทียบให้ดูเลยนะครับ เทียบให้ดูเลยชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวใหญ่พิเศษเนี่ยเห็นนะครับโครงสร้างด้านล่างเนี่ยขนาดของหวายจะใหญ่กว่านะครับขนาดของหวายจะใหญ่กว่านะครับคุณลูกค้าจะเห็นว่ามีร่องรอยของมีดนะครับในการใช้มีดปอกเปลือกนะครับหรือว่าตรงข้อเนี่ยเลาะให้มันให้มันเรียบนะครับเราไม่ได้ผ่านเครื่องจักรใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้คือโครงสร้างด้านล่างของ ตัวใหญ่พิเศษ มีคานรับน้ำหนักด้านล่างสามคาน นะครับสามคานนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงมากกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็เราเพิ่ม ตัวหวายเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ตัวหวายตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับตัวหวายเนี่ยที่จะรับน้ำหนัก ของคุณลูกค้าอีกอีกอีกชั้นหนึ่งนะครับก่อนที่น้ำหนักจากแผ่นสานเนี่ยจะกดลงที่คานทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกส่งผ่านมาที่ตัวหวายที่เสริมเข้าไป นะครับซึ่งตัวโน้นจะไม่มีนะครับ ตัวจัมโบ้จะไม่มี นะครับจะมีแต่โครงสร้างรับน้ำหนักสามคานนะครับ สามคานจะไม่มีหวายที่เสริมเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าการใช้งานก็ตัวนี้นะครับคุ้มค่ากว่าทนทานกว่าแต่ตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่ในมาตรฐานของร้านที่เป็นสินค้าขายดีนะครับเทียบชัดๆเลยนะครับ นะครับมีคานรับน้ำหนักด้านล่างสามคาน นะครับสามคานเหมือนกัน นะครับแต่ว่าโครงสร้างและความแข็งแรงเนี่ยแตกต่างกัน นะครับตัวนี้ราคานะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราไม่ได้ปรับขึ้นเลยนะครับขายราคานี้มานะครับก็ตัวจัมโบ้นะครับตัวละ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับบนเกาะก็ราคานี้นะครับบนพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารก็ราคานี้นะครับจัมโบ้ตัวละ สอง พันห้าร้อย บาท นะครับ ส่วนตัวใหญ่พิเศษนะครับ ตัวใหญ่พิเศษก็เพิ่มเงินอีกแค่สามร้อยเองนะครับ เพิ่มเงินอีกแค่สามร้อยบาท สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ จัมโบ้นะครับ จัมโบ้ สองพันห้าร้อย บาทครับ หวายแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นตะปูครับ ตัวนี้นะครับ จัมโบ้นะครับ สองพันห้าร้อย บาท ราคาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ใหญ่พิเศษนะครับ สองพันแปดร้อย บาทครับ ราคาใกล้เคียงกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ลูกค้าจะสะดวกรับตัวไหนนะครับ เป็นสินค้าที่เป็นตัวมาตรฐานของทางร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนั่งให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า นั่งให้ดูเลยนะครับ นะครับ เวลาเราจะใช้เราก็นั่งได้ นะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่ มีอายุมากนะครับ หรือว่าเป็นผู้สูงวัยเนี่ยเหมาะสมมากเลยนะครับ ที่จะต้องใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักก็ไม่ได้มากนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายภายในบ้านได้นะครับ แล้วก็นั่งสบาย ตัวนี้นะครับ นอนได้นะครับ สบายครับ นี่ครับ ครับ ลูกค้าไม่ต้องใช้ ฟูกหรืออะไรหนาๆรองนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกไว้ข้างต้นนะครับ ต้นคลิปว่าตัวที่สานเนี่ยนะครับ มันจะยืดหยุ่นครับ มันจะยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ถ่ายเทอากาศได้ดีด้วย แต่อาจจะมีหมอนนะครับ อาจจะต้องใช้หมอนนะครับ ในการรองศีรษะของท่านนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ใช้ดีเลยนะครับ ขนาดก็เหมาะสมกับ standard มาตรฐานนะครับ สรีระของคนไทยนะครับ ก็ใช้ได้ใช้ดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหญ่พิเศษนะครับ นะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่พิเศษนะครับ ครับ ก็เวลานอนก็ ใช้หมอนรองนิดหน่อยครับ ส่วนความสูงที่มัน ยกระดับขึ้นมาเนี่ยก็พอดีเลยนะครับ ท่านจะนอนพักผ่อนในบ้านนะครับ หรือว่าใช้สำหรับ ผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าผู้ป่วยต่างๆที่พักฟื้นอะไรต่างๆ อันนี้พอดีนะครับ นั่งง่ายแล้วก็ลุกง่ายนะครับ ถ้าเป็นเก้าอี้ในแบบอื่นๆเนี่ยนะครับ อาจจะมีความสูง ที่ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านนั่งหรือลุกเนี่ยก็จะมีปัญหาพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยพอดีพอดีนะครับ เห็นนะครับ เวลาเรานั่งเนี่ย เวลาผมนั่งนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาผมนั่งเนี่ยขาก็จะแตะพื้นพอดีพอดี นะครับ แล้วก็เวลาลุกก็ง่ายครับ นะครับ แต่ถ้ามันความสูงมันน้อยกว่านี้อีกเนี่ย เวลานั่งมันอาจจะทำให้เราหงายหลังหรือว่าล้มได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความสูงและขนาดที่พอดีเลยนะครับ ก็สินค้าของเรานะครับ ตัว จัมโบ้นะครับ แล้วก็ใหญ่พิเศษนะครับ แข็งแรงนะครับนี่ครับ แข็งแรงนะครับ ผมน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้า นะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ ร้อยโลสบายๆเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็ฝากสินค้าของเราไว้ด้วยนะครับ เตียงนอนหวายแท้ร้านมนชัยการค้านะครับ ตัวจัมโบ้ ตัวละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางด้วยไม่บวกเพิ่มนะครับ ตัวใหญ่พิเศษหวายแท้นะครับ ก็เก็บเงินปลายทาง สองพันแปดร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ